สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเสี่ยอันนะ
เสี่ยหมู
อยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อครับ อันนี้ก็ <coughs> เย้
เมียเยอะวะ
ลูกค้าไม่เอาป้ายไฟครับ ก็เดี๋ยวต้องตัดขาป้ายออก เฮ้ย มะขำ ทำไมใส่ชุดเดิมเหรอ ไม่อาบน้ำบ่
เก่งนะเสี่ยหมูนี่
<laughs>
เฮ้ย ชุดเดิมนะ
ที่ตัวเองไม่อาบนะ
ไปเก็บข้าวนาปรังเสี่ยหมู
ไปวะ นี่โกดังเสี่ยเมย์ครับ
แฟนคลับเลย
นี่รถคีบ คีบไม้อยู่ พิมาย 2020 ครับ
รู้เรื่องออกไป
อู้ มีแต่เหล็กหนาๆ เลย เหล็ก ยี่เหล็กถา
ล้อหาย
เอ้า มันแตกแล้วบ่
นี่แตกรถปีเดียวดู
หรือเขาเปลี่ยนเลยบ่
ไม่ถอดไปดิ
เย่
เพราะว่าใส่ไมโครมั้ง
อี มันเคยใส่กันได้ที่ไหน
ให้คิดว่าเรามีถอดออก
เปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนเลยครับ
รู้เลยน้ำมันก็
เช็คถึง น่าจะได้หลายพันไร่อยู่มั้งเนาะ
2,000 กว่า
2,000 กว่า ยี่ นาปีนะ นาปีครับ 2,000 กว่าไร่ครับ ทีเด็ดเลย เทอร์โบ TF08
อ๋อ นั่นคันนี้
อู้ ท่อใหญ่เนาะ ท่อมันหนา ยอใหญ่ครับ ตัวนี้ยังไม่ทำเป็นยอยาง นี่เขาไม่อันนี้ไว้บ่ เขาไม่หย่อนไว้บ่ ผมก็ไม่รู้นะ ดูครับ เขาจะไม่ใช้อาร์กอนเชื่อมนะครับ ดู เขาจะใช้ไฟฟ้าเชื่อมในการเชื่อมนะ เนี่ย อันนี้น่าจะอาร์กอนหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่าความแข็งแรงมันจะต่างกันนะครับ อาร์กอนเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้เขาก็ใช้ไฟฟ้าเชื่อม ไฟฟ้าหรืออะไรนะ มิกแม็กบอก เพราะว่าอาร์กอนนี้ ถ้าสั่นสะเทือนนี่คือแตกครับ รถนี้มันต้องสั่นสะเทือนอยู่แล้วครับ กำมนาช่างช้าง ดีเซล ดูครับ เก็บรายละเอียดได้สุดยอดมากเลย มีปล่องฟาง
เอ้ารู้เลยไปไหนวะ
เขาเปลี่ยนหรือมั้ง
ที่เปลี่ยนไป
เอาได้ตั้ง 2,000 ไร่เนาะ 1,000 ไร่เขาก็เปลี่ยนแล้ว
แรง ถ้าเป็นรถเลยหาย
ได้ล้างบ่นี่รถนี่ล้างอยู่เด้เนาะ
อะไร
ได้ล้างไหมรถนี้
เปลี่ยนอาปรัง
อ๋อเขาไปลุยนาปังมาแล้ว
นี่ตรงนี้ เขาสาเสียได้
อ๋อที่ทางเปื้อนๆนั่นนะ นี่
สติ๊กเกอร์ลอกเขาเร็วเนาะ
เป็นไร รั่วบ่
ไง
นี่ถ้าได้หม้อน้ำตาแบบนี้เนาะ ไอ้ พวกฝุ่นฟางอะไรนี่ไม่ได้กินหรอกหกล้อ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถ ต่อ นี่ครับ ตัดออกมาแล้ว
นอนนี่เขาเดินทางนี้ อย่าลองอย่าลองอย่าลอง
ลูกค้าไม่ต้องการครับเราก็ไม่ใส่ให้
รถอะไรใส่เบรกข้างๆอย่างนั้นวะ ดึงไว้ดึงดึงดึง ดึงไว้
นี่ครับก็ต้องตัดออกครับตามใจลูกค้าครับ คันนี้นี่ลูกค้าน่าจะ ซื้อหัวกระซีมานะ แล้วก็มาให้เสียน ต่อดำแล้วก็ตกแต่งให้ครับ เรียบร้อย ลูฟี่ นี่ครับ ต้องตามใจลูกค้าอย่างนี้แหละ ยางหน้าเป็นเรเดียนนะครับ
มาพบกับ ผม เสี่ยหมูร้อยท่อ
เย้
ถ้าทักษะเขาบอกว่ามาพบกับ ผมหมูร้อยเมีย
FC ทักษะด้วยนี่ ฮะ FC ทักษะบ่ ฮะพี่เมย์ FC ทักษะบ่ เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ เสียนั่นเป็นงี้บ่
มันหลุดมาตั้งแต่นั้น
อ๋อ หลุดมาตั้งแต่เขา
แล้วแต่เขาไป ให้เขาไปทำอีก
เราต้องขับไปนู่นไหมนี่ โอเคครับ เรียบร้อย ตามใจลูกค้าครับ สั่งมาครับ จะเอาอะไรอีก เสี่ยเมย์ เดี๋ยวเสี่ยเมย์จัดให้
โอ้ ไม่เอาแล้วเหนื่อย
ถอดปลั๊กยังอ่ะ ถอดปลั๊กยัง นี่ กินให้ด้วย เรามาเจอพี่ชายหิงครับ วันนี้เรากินโค้กก็พอ ไม่ได้ทำงานกินโค้กก็พอ นี่ นู่นอยู่รถ
ฮะ
ก็อยู่ที่บ้านเสี่ยอัน
ลดค่าบงทุน 5000 ลดค่าผักเขา 500 เริ่มเป็นออเป็นตรงนี้เลยนะ ในโรงพยาบาลก็ลดเป็น 500
เดี๋ยวก็จะเอาแมคโครไปออกงานละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ